สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนหรือราศีเจมีไนน์ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีรอบประจำเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนหรือราศีเจมีไนน์และชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ เข้าสู่เดือน November หรือเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของต้นปีถึงเดือนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเดือนปีใหม่ของเอ่อ โลกเราแล้วนะครับนะในช่วงของเดือน December ก็จะเป็นช่วงของ Happy New Year นะครับ แล้วก็เชื่อมั่น หลายๆ คู่เลยสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ที่มีแฟนหรือมีคนคนรักอยู่แล้วนะคุณคงจะได้เจอเจอคนรักนะครับ เพราะว่าประเทศของเราก็เปิดแล้วนะ ก็หวังว่าทุกๆท่านก็ยังไงการ์ดอย่าตกนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยขอให้คุณสำเร็จในเรื่องทางด้านความรักด้วยละกันนะครับนะคนโสดก็ขอให้คุณได้เจอ คู่แท้นะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นขึ้นไปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นค่าครูให้กับ Tarot Man นะ ที่จะผลิตคลิปดีๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีรอบประจำเดือนทุกๆเดือนนะครับ หรือว่าจะเป็น Pick a Deck ใน episode ต่างๆ แล้วก็ Random Timeless นะครับใน episode ต่างๆ แล้วก็ Pick a Card นะฮะใน episode ต่างๆ ด้วย ขอขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็แก้ไขนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ชมเชยเข้ามานะครับยังไงก็น้อมรับเอาไว้นะครับแล้วก็ขอให้คุณได้ติดตาม Tarot Man กันอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วขอให้คลิปนี้มีคนเข้ามาดูเยอะๆแล้วกันนะ และก็แน่นอนนะครับขออีกโปรโมทโปรโมทอีกหนึ่งผลงานแล้วกันนะครับก็เกี่ยวกับศาสตร์ Mathology คือศาสตร์พลังงานเบอร์โทรศัพท์นะครับด้านบวกนะครับเรามาดูกันว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณนั้นเนี่ยเป็นเบอร์ที่เป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาถาม Tarot Man ได้ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะหรือจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับก็สามารถที่จะทิ้งเบอร์แล้วก็ให้ Tarot Man นั้นทำนายได้ผมทำนายให้ฟรีนะและพร้อมนะครับที่จะจัดเบอร์นะที่มีความเป็นสิริมงคลกับคุณ แล้วก็เป็นพลังงานด้านบวกที่สามารถจะหยิบยื่นโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงิน การงานโชคลาภความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะครับกลับกลายเป็นดีได้จนคุณนั้นต้องทึ่งนะ อันนี้เป็นความเชื่อสำหรับบุคคลนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ กับลูกค้าทุกๆท่านนะที่ว่าให้ความให้ความไว้วางใจกับ Tarot Man ในการที่ให้เปลี่ยนเบอร์ให้นะครับแล้วก็อ่านเบอร์ให้แล้วก็เอาไปใช้แล้วก็เป็นผลกันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์หรือโทรเข้ามาหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัสได้นะครับก็ให้ Tarot Man ได้อ่านนะฮะแล้วก็สามารถที่จะจัดเบอร์ให้คุณได้นะครับว่าเป็นพลังงานบวกและเอาไปใช้เนี่ยจะมีความสุขหรือสมหวังหรือได้รับพลังงาน energy ที่เป็นพลังงานด้านบวกหรือเป็นด้าน positive เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้และนำโอกาสดีๆมาสู่ชีวิตคุณได้นะครับยังไงก็ลองมาปรึกษากันนะขอฝากผลงานตรงนี้เอาไว้ด้วยละกันนะครับ และแน่นอนนะครับในช่วงของเดือนนี้ Tarot Man ก็ได้นำไพ่ทาโร่กับไพ่ Oracle อย่างละสำรับนะเข้ามา reading และ clarify ให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำรับที่เห็นตรงหน้าเปิดให้มาแล้วพลังงานสี่ใบนะครับเป็นสำรับขาวดำเป็นศิลปะร่วมสมัยอ่านว่า The Lux Tarot นะครับสำรับนี้ชื่อว่า The Lux Tarot นะซึ่งจะมา reading ในความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนกับหรือเจมีไนน์เนี่ยทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อย่างแม่นยำและตรงใจนะครับและมีอีกหนึ่งสำรับก็คือไพ่ Oracle ก็คือ The Priestess of Light Oracle นะครับ The Priestess นี่บ่งบอกถึงราชินีพระจันทร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะ clarify อะไรในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือว่าให้ข้อคิดหรือปรัชญาชีวิตดีๆในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างชัดเจนและตรงใจให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายเลยแล้วกันนะเอาคนโสดของชาวราศีเมถุนก่อนเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากพลังงานนะครับคุณมีไพ่พลังงานที่ดีๆเข้ามามากเลยนะนะกับ The Lux Tarot เนี่ยด้านซ้ายมือคุณได้ไพ่ Two of Swords นะครับหรือไพ่สองดาบ Knight of Swords เป็นไพ่อัศวินดาบ Ten of Cups เป็นไพ่สิบถ้วยและไพ่จบคือไพ่ The Sun นะฮะและเป็นราศีเดียวที่ผมกำลัง reading มาเนี่ยเป็นไพ่จบที่สวยงามที่สุดเลย ดังนั้นคนโสดนะครับประการแรกเลย Tarot Man อยากขอแสดงความดีใจว่าในเดือนนี้หรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือน December ก็ได้นะอยู่ในช่วงของ November December นะครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอ soulmate หรือว่าเจอเจอ twin flame นะเพราะอิทธิพลของไพ่มีไพ่สิบถ้วยเข้ามาแล้วมีไพ่ The Sun เนี่ยมันบ่งบอกและชี้ชัดเอาไว้มากๆเลยว่าชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แท้หรือมีคู่แท้จิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาคุณในรอบเดือนนี้นะฮะและคุณจะรับไม่รับเนี่ยอันนี้จะขึ้นอยู่กับคุณด้วยแล้วกันนะแต่เขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีเรื่องนะครับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องจัดการหรือว่าที่จะต้องคิดจะต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับและบังเอิญว่าคู่ของคุณเนี่ยจะเข้ามาในรอบของเดือนนี้หรืออาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะเพราะว่าคำทำนายตรงนี้เนี่ยในไพ่สิบถ้วยกับไพ่ The Sun เนี่ยอาจจะเข้ามาในรอบของเดือน December ได้ซึ่งก็ไม่ช้าเร็วภายในสองเดือนนะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เจอนะเมื่อได้เจอแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะมีจิตใจหรือว่าสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะลังเลคือ เอ่อเหมือนกับว่ากล้าเอ่อกล้ากล้ากลัวประมาณนี้นะครับหรือว่าคุณอาจจะยังลังเลไม่ไม่ตัดสินใจอะไรประมาณนี้เพราะว่าคุณกลัวว่าความรักของคุณนั้น หรือว่าคุณกลัวว่าความรักที่ผ่านมามันไม่ดีนะครับคุณกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะดังนั้นใครที่เข้ามาใหม่ในรอบเดือนนี้เนี่ยคุณเองก็ยังกล้าๆกลัวๆยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดคุณไม่ต้องไปอินหรือว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายเปิดใจครับทำใจให้สบายๆและพร้อมรับกับพลังงาน energy ที่เป็น positive หรือด้านบวกดีๆนะซึ่งที่จะเข้ามานะครับให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คุณจะได้เจอเจอคู่ที่ใช่คู่ที่มี chemistry หรือว่าเคมีที่เข้ากับคุณได้นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธอนั้นอาจจะเข้ามาลุกคุณก่อนหรือว่าอาจจะเข้ามาจีบคุณก่อนหรือว่าคุณจะไปจีบเขาก็ตามนะเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนคนที่ยังโสดคุณอาจจะไปปิ๊งใครและเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่คุณปิ๊งนะครับมีเกณฑ์ที่จะตอบรับหรือตอบสนองคุณด้วย ดังนั้นจึงเป็นข่าวดีให้กับชาวราศีเมถุนมากๆนะและอาจจะมีเกณฑ์ในการได้คบหาดูใจและโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับถึงวันที่สามสิบของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้รู้จักใครบางคนหรือเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะเปิดใจในการที่คุณจะจะได้รับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงใจและใช้เวลาไปเรื่อยๆคุณเองอาจจะมีความรู้สึกพิเศษกับเขาหรือเธอนะครับที่เข้ามาในรอบเดือนนี้นะว่าเขาหรือเธอมีความแปลกกว่าคนทุกๆคนที่คุณเคยเจอมานะครับ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปนิสัยความคิดความอ่านแล้วก็ลักษณะท่าทางหรือแม้ ความเป็นตัวตนของตัวเขาเองนะครับนะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเข้ากับคุณได้ค่อนข้างมากทีเดียว ดังนั้นชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดได้รับรู้ไว้เลยนะครับว่าตัวของคุณเองนั้นมีเกณฑ์จะได้เจอเจอ soulmate หรือ twin flame นะดังนั้นคุณค่อยๆเปิดใจและค่อยๆคบหานะครับดังนั้นใครที่เหงามานานใครที่โสดมานานสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นั้นคุณมีเกณฑ์ได้เจอตั้งแต่เดือนนี้ยันไปถึงประมาณเดือนธันวาเลยนะครับดังนั้นคุณดูเอาไว้แล้วกันนะเมื่อเข้ามาแล้วจงเตรียมตัวเตรียมใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปและมีความเป็นตัวของตัวคุณเองให้มากที่สุดคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่อเปลี่ยนนะฮะ หรือว่าจะต้องไปเปลี่ยนนิสัยอะไรเพื่อเขาหรือเธอเลยขอให้คุณมีความเป็นธรรมชาติและมีความเป็นตัวของตัวคุณเองเพราะว่าคนที่จะมาเป็น soulmate หรือว่าจะมาเป็น twin flame ของคุณเนี่ยคุณมีเกณฑ์เอ่อเหมือนกับว่าเขาจะรับนะฮะในความเป็นตัวตนของคุณได้อยู่แล้วไม่ว่าตัวคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่นิสัยเอ่ออาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงลงอารมณ์ติดตีเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือว่ามีทิฐิยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอและโดยเฉพาะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอ twin flame หรือ soulmate ของคุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยหรืออายุไล่เลี่ยกันก็ได้ นะฮะแต่ความจริงนะฮะเป็นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะเจอคนอายุมากกว่าก็ได้ซึ่งเขาหรือเธออาจจะเกิดในช่วงของวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์หรือว่าวันอังคารประมาณนี้นะแต่จริงๆแล้วคุณสามารถจะได้เจอเจอเจอผู้ชายหรือผู้หญิงที่เกิดทุกๆวันได้แล้วนะครับนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างนิ่งๆรักโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากเป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นบุคลิกค่อนข้างจะขี้อายนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณได้ดังนั้นคุณเปิดใจต้อนรับเอาไว้แล้วกันนะครับนะ แล้วดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือคุณกับเธอเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะแต่ทาโร่แมนบอกได้เลยว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีและตัวคุณเองก็รู้สึกค่อนข้างจะชอบพอเขาเหมือนกันหรือคุณก็แอบชอบเขาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ขอให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปเรื่อยๆโดยใช้เวลาเป็นตัวขัดเกลาหรือเวลาเป็นตัวพิสูจน์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วคุณก็จะเห็นเองว่าคนที่เข้ามาหาคุณนั้นรักคุณจริงใจขนาดไหนหรือรักคุณจริงจังขนาดไหนนะครับยังไงตัวคุณเองนั้นเป็นต่อนะยังไงทาโร่แมนอยากให้คุณนั้นเป็นตัวของตัวเองให้มากๆนะฮะแล้วก็พร้อมรับกับพลังงาน energy ความรักที่ดีๆที่มันจะมีเข้ามาในรอบของเดือนนี้ด้วย ถือว่าในเดือนนี้นะครับอุปสรรคมันจะมีมาจากตัวคุณก็ตามหรือว่าอาจจะมาจากตัวเขาที่เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณก็ตามในรอบของเดือนนี้แต่ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะโชว์หรือว่าจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่านะครับถ้าคุณเชื่อคำว่าคู่แท้นะหรือว่าคู่แล้วคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันเนี่ยดังนั้นคุณดูเอาไว้แล้วกันว่าคนที่ทาโร่แมนนั้นทำนายว่าจะเข้ามาในเดือนในที่ว่ามีเกณฑ์จะเป็น soulmate หรือว่าเป็น twin flame กับคุณเนี่ยเขาหรือเธอนั้นจะเป็นคู่กับคุณจริงไหมนะครับยังไงก็ดูไปแล้วกันนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยกับไพ่ The Sun เนี่ยค่อนข้างจะบอกชี้ชัดและค่อนข้างค่อนข้างจะบอกแม่นยำมากๆว่าคุณเองอาจจะได้เจอ twin flame หรือ soulmate นะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะจนถึงประมาณเดือน December ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้คุณและขอให้เรื่องราวต่างๆในเดือนนี้ในความรักของคุณจงราบรื่นและจงไร้อุปสรรคแล้วกันนะครับและขอให้คุณเจอคนที่ใช่แล้วกันนะทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับชาวราศีเจมีไนน์หรือราศีเมถุนคนที่มีคู่กันบ้างไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีหรือว่าไม่แต่งงานกันก็ดีนะครับคบกันไปไปมามาหรือจะอยู่ด้วยกันก็ดีหรือว่าคุณอาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหากันนะหรือว่าความสัมพันธ์กับสถานะคนที่ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่ที่มีประเด็นและมีปัญหากันเนี่ยมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะกลับมาคืนดีกับคุณเพราะว่าอยากบอกให้รู้ไว้เลยว่าเขาคนนี้แหละคือ soulmate หรือคือ twin flame ของคุณที่แท้จริง นะฮะดังนั้นมีเกณฑ์สองของคนที่จะกลับมาคืนดีกันค่อนข้างสูงนะฮะไม่ว่าคุณเองนั้นจะมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันยังไงก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายง้อเขาหรือเขาจะมาง้อคุณเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนพฤศจิกายนคุณดูเอาไว้นะจะมีเกณฑ์ในการที่จะกลับมาคืนดีกันและการกลับมาคืนดีกันในครั้งนี้จะมีการเข้าอกเข้าใจและก็มีการปรับตัวซึ่งกันและกันมากขึ้นมันจึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นราบรื่นมากๆนะครับดังนั้นใครที่คบหากันมานานและมีเกณฑ์ในการที่ผิดใจกันหรือโกรธกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนที่แล้วมาหรือจะเป็นในครึ่งเดือนนี้ก็แล้วแต่ยังไงคุณมีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีกันแน่นอนเพราะว่าเขาหรือเธอคนนี้คือ soulmate หรือคือ twin flame ของคุณนั่นเองนะยังไงคุณดูไปแล้วกันนะครับนะคราวนี้เรามาดูกับคู่ที่ สถานภาพที่ไม่ชัดเจนบ้างอ่ะเดือนนี้เขาหรือเธอคนนี้กับสัมพันธภาพที่ไม่ชัดเจนจะมาบอกรักคุณนะครับนะแล้วก็จะมาแสดงออกแบบมากๆเลยว่าเขาหรือเธอนั้นพร้อมที่จะหยิบยื่นสถานะที่ชัดเจนให้กับคุณแล้วก็คือการได้เป็นแฟนกันและการคบหาดูใจกัน ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคนอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนในรอบเดือนนี้เขาหรือเธอมีเกณฑ์ที่จะแสดงออกและเขาหรือเธอนั้นมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะครับสามารถไปเป็น soulmate หรือสามารถจะเป็น twin flame กันได้หลังจากนั้นด้วยดังนั้นความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือครึ่งเดือนพฤศจิกายนนั้นจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆสำหรับคู่ที่ไม่ชัดเจนดังนั้นสังเกตดูนะครับว่าเขาจะเข้ามาชัดเจนกับคุณมากดังนั้นขอให้คุณเปิดตัวแล้วก็เปิดใจของคุณละกันนะครับเปิดใจนะฮะแล้วก็เปิดทัศนคติไม่ทานโทษนะครับไม่ใช่เปิดตัวเปิดใจนะครับแล้วก็เปิดทัศนคติให้กว้างเปิดทัศนคติให้เป็น positive ให้มากๆละกันเพราะว่าพลังงานด้านบวกๆนะครับจะเข้ามาหาคุณนะไม่ว่าคุณจะมีประเด็นหรือว่าคุณจะมีปัญหากับคนที่สัมพันธภาพไม่ชัดเจนยังไงในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ในการคืนดีกันดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงและความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่ในเดือนนี้ต่อไปนะครับจะชัดเจนกันมากขึ้นดังนั้นอาจจะมีหลายๆคู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะได้เป็นแฟนกันสักทีนะและจะได้คบหากันแบบยาวนานด้วยและสำหรับคู่นะครับที่ไม่มีประเด็นต่อกันอ่ะในเดือนนี้ อาจจะมีในเรื่องของจุกจิกกันบ้างนะครับและเดือนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณสองคนอาจจะมีเกณฑ์ในการท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันในในที่ที่คุณอยากไปนะหรือคุณอาจจะได้ไปพบปะกับครอบครัวของเขาหรือเขาอาจจะมาพบปะกับครอบครัวของคุณและครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของคุณเนี่ยก็ชอบซึ่งกันและกันด้วยดังนั้นครอบครัวของเขามีสิทธิ์ที่จะชอบคุณหรือครอบครัวของคุณก็มีสิทธิ์ที่จะชอบคนรักของชาวราศีเมถุนเองนะครับดังนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในการ ได้พบปะหรือเจอเจอกันนะครับยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะและเดือนนี้ขอทายไว้เลยว่าความรักของคุณค่อนข้างจะหวานชื่นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังและคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนี้มั่นใจได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเป็น soulmate ของคุณหรือเป็น twin flame กับคุณนั่นเองนะดังนั้นเดือนนี้พยายามคิดบวกพูดบวกแล้วก็ทำบวกกับคนรักของคุณทำตัวน่ารักน่ารักนะครับกับคนรักของคุณนะและคนรักของคุณนั้นจะรักคุณมากๆเลยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ lucky in love สำหรับชาวราศีเมถุนทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับบางคู่ในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในการมั่นหมายหรือการแต่งงานกันด้วยซ้ำไปก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นฤกษ์ที่ดีของคุณในการที่คุณจะแต่งงานกันหรือว่ามั่นหมายกันหรือมีการวางแผนนะครับในการที่อยากจะไปอยู่ด้วยกันหรือว่าคิดในเรื่องของอนาคตร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันอะไรก็แล้วแต่ล้วนเป็นผลที่ค่อนข้างสำเร็จทั้งสิ้นดังนั้นคุณจะปรึกษาอะไรกับคนรักของคุณก็เอาตามสบายของคุณเลยแล้วกันนะเพราะว่าเดือนนี้คนรักของคุณค่อนข้างจะร่วมไม้ร่วมมือกับคุณมากๆและพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณด้วยนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้มีพลังงาน energy ด้านบวกที่ดีๆ มากๆเลยกับคุณเนี่ยนะยังไงทาโร่แมนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว ได้เจอเจอ soulmate หรือ twin flame หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วเขาคนนี้หรือเธอคนนี้คือ twin flame หรือคือ soulmate ของคุณนั่นเอง ขอให้ความรักราบรื่นและสดใสจำไว้อย่างหนึ่งว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะพยายามอลุ่มอล่วยนะครับทำใจให้สบายๆ อย่าไปคิดมาก อย่าไป emotion มาก อย่าไป emotional เกินไปนะครับ และในเดือนนี้คุณจะได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของคนรักของคุณว่าเขาหรือเธอนั้นผูกพันหรือรักกับคุณมากเพียงใดนะครับ ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ The Priestess of Light Oracle บ้างว่าจะ clarify นะครับอะไรในความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเอาคนโสดของชาวราศีเจมีไนน์ก่อนนะ คุณได้หมายเลขที่ สิบหก ว้าว Twin Flame ครับไพ่ชี้ชัดออกมาเลยนะ Soul Partner นะครับ ว้าว อืม คุณครับ ผมอยากจะบอกไว้เลยนะ ชาวราศีเมถุน คุณมีเกณฑ์ได้เจอ Twin Flame แล้วนะ อ่า ดังนั้นคนนี้เป็นคู่แท้จิตวิญญาณของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคู่ที่อาจจะอยู่กับคุณไปจนถึงวันตายด้วยซ้ำไป อ่ะ อันนี้มีอะไรที่ค่อนข้างสำคัญแล้วนะครับ ดังนั้นจำไว้เลยในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์ในการได้เจอ Twin Flame ของคุณแน่นอนนะครับ แต่คุณจะรับเอาไว้หรือไม่รับเอาไว้ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนี้เข้ามาเป็น Twin Flame กับคุณ หรือว่าเป็นคู่แท้จิตวิญญาณกับคุณ ดังนั้น พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณจนไปถึงวันตาย และความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างจะมาแบบยาวนานมากๆเลยนะ ดังนั้นคุณจะได้เจอเจอคู่ที่แท้จริง เป็นคู่แท้จิตวิญญาณจริงๆนะฮะ เพราะไพ่พระแม่หรือว่าไพ่ของราชินีพระจันทร์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า Twin Flame ดังนั้นคุณได้เจอ Twin Flame ของคุณแล้วนะ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเขามี chemistry หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคุณเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นคุณจงได้สัมผัส คุณจะได้รับสัมผัสอำนาจ หรือว่าพลังพิเศษในจิตสังหรณ์หรือ supernatural หรือลางสังหรณ์ของคุณว่าเขาหรือเธอคนนี้มีโอกาสหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์มาก ๆ ที่คุณคิดว่าเขาจะเป็น twin flame ของคุณ หรือว่าเป็นคู่แท้จิตวิญญาณของคุณนะครับ ดังนั้นลางสังหรณ์ของคุณจะรู้สึกตรงนี้ได้ ดังนั้นเขาหรือเธอคนนี้ก็ตรงไปตรงตามที่คุณสังหรณ์เอาไว้เลยตรงตามที่คุณนั้น ในจิตสังหรณ์ของคุณนั้นได้คิดเอาไว้นะครับว่าคุณได้เจอ twin flame ในรอบเดือนนี้หรือเดือนหน้าแล้วนะ ยังไงขอแสดงความดีใจกับคุณด้วยนะครับ และขอให้คุณรักษาในเรื่องทางด้านความรัก และเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในเดือน December หรือเดือนธันวาคม กับคนที่มีคู่อยู่แล้ว เพราะคุณเจอ twin flame แล้วล่ะ ดังนั้นเขาคนนี้ไม่ไปไหนจากคุณแน่ๆ แต่อาจจะมีปัญหากันบ้างนะครับ หรือไม่มีปัญหากันบ้างในรอบรายเดือนแต่ละเดือนนั้นก็เดี๋ยวเราดูกันไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดเดี๋ยวคุณไปดูคนไม่มีคู่นะในรอบเดือนธันวานะครับว่าจะเป็นในทิศทางหรือจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนทั้งดีและร้ายยังไงบ้างเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเดือน December นะครับยังไง Lucky in Love นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับว่าไพ่ของ The Priestess of Light Oracle จะ clarify อะไรให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณได้หมายเลขที่ สิบห้า อ่านว่า Deep Emotion นะครับ ความรู้สึกที่ลึกๆจากใจนะครับความรู้สึกที่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ยในเดือนนี้เขาจะมีการเปิดเผยแล้วนะ ดังนั้นในเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีเมถุนที่รอ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่จะบอกรักคุณจากใจเลยนะครับจะมีเกณฑ์ในการที่เขาหรือเธอนั้นบอกคุณ หรือแสดงออกในความรู้สึกส่วนลึกๆจริงๆเลยกับคุณนะฮะดังนั้นในเดือนนี้คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึก หรือความ เอ่อเขาเรียกว่าความผูกพันความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมาจากแก่นแท้ของหัวใจ ดังนั้นคุณสองคนมีโอกาสที่จะแสดงออกใน deep emotional ร่วมกัน deep emotion ร่วมกันนะครับดังนั้นเป็นความรู้สึกที่ลึกๆจากใจและเป็นความรู้สึกที่ sincere หรือความรู้สึกที่จริงใจนะครับที่คุณจะได้รับรู้จากเขา ดังนั้นเป็นไปได้นะว่าเดือนนี้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะได้รับการบอกรักอาจจะมีการขอการแต่งงานหรือว่ามีการขอการมั่นหมายจากคนรักของคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ประการใดหรือมีประเด็นหรือไม่มีปัญหากันแต่ประการใดนะครับคุณจะได้รับรู้เลยว่าคนรักของคุณในการกลับมาคืนดีนี้เป็นเพราะว่าเขารักคุณหรือว่าเขาเห็นส่วนที่ดีของคุณจริงๆหรือคุณมีค่าในสายตาของเขามากที่สุดนะครับ ดังนั้นคุณจะได้รับรู้ในเรื่องทางด้านตรงนี้นะก็คือ deep emotion นะครับมันบ่งบอกถึงความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงจากจากคนรักที่มีต่อคุณและจากคุณที่มีต่อคนรักดังนั้นคุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกและความรักและสัมผัสความรู้สึกและความรักของคนรักของคุณอย่างแท้จริงในรอบเดือนนี้ ดังนั้นทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว Lucky in Love ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ขอให้คุณพูดมาจากความรู้สึกที่จากใจว่าคุณต้องการอะไรจากเขาหรือคุณรู้สึกยังไงจากเขานะครับเขาคนนั้นจะเข้าใจคุณแน่นอนไม่ว่าคุณจะขอเวลาหรือคุณจะไม่ขอเวลาก็แล้วแต่หรือคุณยังคงอยากจะ continue ในความสัมพันธ์ไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาคนนั้นก็จะมีความเข้าใจคุณหรือคุณอยากจะให้คุณทั้งสองคนกลับมาเหมือนเดิมโดยไวเขาก็จะเข้าใจคุณเพราะว่าเขาก็คิดเหมือนกับคุณนะครับดังนั้นอยากให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วได้รับรู้เอาไว้ด้วยละกัน ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนกับคนที่มีคู่ด้วยก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจงยั่งยืนไปนานแสนนานแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นมีพลังใจมีการมอบพลังใจให้ซึ่งกันและกันและมอบกำลังใจให้กันและกันและความจริงใจให้กันและกันด้วยละกันนะครับปัญหาทุกๆปัญหาจะได้รับการคลี่คลายเพราะว่าคุณสองคนนั้นเป็น soulmate หรือเป็น twin flame คู่แท้จิตวิญญาณกันนั่นเองนะ ดังนั้นไพ่ค่อนข้างชี้ชัดมานะครับโดยตรงเลยกับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นะและเดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่ดีมากที่สุดด้วยในราศีอันดับแรกๆเลยที่ทาโร่แมนนั้นได้อ่านมานะครับก็เป็นราศีของคุณในอันดับแรกที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จความรักมากที่สุดยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้และรักแบบมีสติคิดบวกนะครับอย่าไปปรุงแต่งอย่าไปคิดมากหรืออย่าไปคิดพลังงาน negative พยายามพยายามให้พลังงานที่เป็น positive กับคนรักของคุณและคนรักของคุณก็จะให้พลังงานที่เป็น positive หรือด้านบวกให้กับคุณมากลับมาเช่นเดียวกันนะครับนะดังนั้นรู้จักเป็นผู้รับรู้จักเป็นผู้ให้ และความรักของคุณก็จะมีความมั่นคงพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นและมีความยาวนานและยั่งยืนนะครับอย่างที่คุณฝันไว้นะชาวราศีเมถุน นี่คือภาพโดยรวมนะครับของการอ่านแบบ general reading ของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แน่นอนว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นคำทำนายอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะเหตุการณ์สลับกันบ้างอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ตามถ้าไม่ตรงหรือไม่เกิดขึ้นเลยคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปอย่าไปอินอะไรมันมากมายนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างที่ Tarot Man ทำนายคุณก็เต็มตัวเติมใจไว้ได้เลยนะว่าคุณกำลังได้เจอเจอ soulmate หรือ twin flame และความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วขอให้คุณคิดในแง่บวกเอาไว้มากๆแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาในเรื่องทางด้านความรักนะครับคุณก็สามารถที่จะโทรเข้ามาจองคิวกับ Tarot Man ได้หรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ซึ่งมี address อยู่ในสคริปต์ใต้ล่างแล้วหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ได้นะคุณก็จะเห็นกิจกรรมบางส่วนของ Tarot Man สามารถที่จะ add เข้ามาจองคิวได้ผมยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์และชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่ชอบผลงานของ Tarot Man ด้วยยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันนะครับโดยไพ่ทาโร่หลายๆสำรับและไพ่ Oracle หลายๆสำรับที่ผมมีพร้อมที่จะให้คำตอบ leading และ clarify นะครับในความรักความสัมพันธ์ได้แม่นยำและชัดเจนตรงใจให้กับคุณและสามารถทำให้คุณหาทางออกได้จนคุณเองนั้นอาจจะต้องทึ่งยังไงก็ลองมาจองคิวกันดูแล้วกันนะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man ด้วยนะเพื่อเป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man นะครับและขอบคุณทุกๆการติดตามและทุกๆคำคอมเมนต์ด้วยขอให้คลิปนี้มีคนมาดูเยอะๆและฝากเบอร์โทรศัพท์ Mathology นะครับศาสตร์พลังงานตัวเลขด้านบวกนะเรามาดูกันว่าเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่เป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบยังไงก็ให้คำปรึกษาฟรีนะครับเราพร้อมที่จะจัดจำหน่ายเบอร์เป็นพลังงานที่เสริมด้านบวกซึ่งทำให้ชีวิตความรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจนที่คุณจะต้องทึ่งอันนี้เป็นความเชื่อสำหรับบุคคลนะครับอันนี้ยังไงก็ขอฝากไปด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือน December ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่จะไปในทิศทางไหนต่อแต่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับยังไงรักษาความรักของคุณและขอให้ความรักของคุณนั้นสำเร็จ Lucky in Game นะครับและ Lucky in Love มากๆนะครับชาวราศีเมถุน รักษาสุขภาพนะครับชาวราศีเมถุนครับ สวัสดีครับ